แม่วันนี้แม่ไปเจออะไรมา
เจอหนู
หนูตายที่ไหน
ที่ที่นอนพ่อมึงอะเนี่ย
แล้วทำไม
มึงกูจะด่าเขาอยู่
แล้วเขาไม่รู้เหรอว่าหนูตายอ่ะ
แหมมันเหม็นทั้งบ้านน่ะ
อ่า
เออเหม็นเฮือมาม
แล้วพอเดินผมเดินมาแล้วแม่บอกว่าไง
กูถามมึงว่าจะวันนี้จะให้กูว่าด่าพ่อไหม
ไม่ได้แม่ไม่ต้องด่าเขาดิ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเรื่องมันจบแค่เราไม่ได้
ไม่ได้
ก็คือว่าวันเนี้ยแม่แม่ไปเจอหนูตายที่ที่นอนพ่อ
ใช่ตัวเบ้อเร่อเลยนะ
แล้วแม่เก็บหนูไว้ด้วย
กูเก็บไว้ให้เขาดูเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาหนูไปทิ้งเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะคิดว่ากูโกหกเขา
ก็ไม่ต้องมีเรื่องโกหกหรืออะไรกันให้ทุกอย่างมันจบแค่เราสองคนเนี่ยก็คือว่าไม่ต้องพูดอะไรอ่ะแม่
ไม่ได้ ไม่ได้
ทิ้งหนูไปมันก็จบแล้วไง
ไม่จบ
ทำไม
เพราะกูเป็นคนเก็บ
ไม่ก็คือว่าแบบยังไงแม่เก็บหนูไว้ทำไม
กูเก็บหนูไว้เขาดูว่า
อ่า
หนูอยู่ที่นอนเขาเหม็นกันอย่างอะไรบอกหาว่าเหม็นห้องน้ำ
อ่า
บอกแต่บอกเขาว่าเนี่ยเหม็นหนู
แต่ แต่หนูตายที่ที่นอนพ่อ
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าไปพูดกับพ่อมันก็ต้องเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดการเถียงกัน
มันก็ต้องยอมรับความจริง
ก็คือถ้าเราแม่เนี่ยเอาเราเอาหนูไปทิ้งได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ใครเอาหนูไปทิ้งกูจะหวดให้ดู
เอาก็ถ้าเกิดว่าเราสมมติเราเอาหนูไปทิ้งเนี่ย
ไม่ได้
มันจะไม่เกิดเหตุวิวาทขึ้นในบ้าน
มันเกิดขึ้นแต่พอมึงไปพูดลอยๆเนี่ยเขาไม่มาเชื่อมึงแล้ว
ก็ไม่ต้องพูดไง
พูดไง
ก็ให้มันจบที่เราสองคนเนี่ย
กูไม่จบไงกูไม่จบเพราะกูไปเก็บทำความสะอาดให้
แต่เราเอาหนูไปทิ้งมันจบแล้วนะมันเรื่องจะไม่ถึงพ่อแล้วนะ
ไม่ มันไม่จบนะเพราะไม่ใช่ที่ที่นอนกู
ทำไมอ่ะ ถ้าแม่ไปพูดว่าหนูตายที่ที่นอนพ่อเขาจะเชื่อไหม
ทำไมอ่ะ มึงต้องเอาหนูไว้เป็นหลักฐานแล้วกูเอาให้ไอ้ทู เป็นไอ้นี่ด้วยพยาน
อ่า
เออ
ก็เราไม่ต้องพูดไงมันก็ไม่ต้องมีพยานไม่ต้องเถียง
ไม่ได้แล้วมึงมีแต่ปากว่าทำเหี้ยอะไร
<laughs>
เออ
ก็ให้ให้มันจบที่เราสองคนตรงเนี้ยเอาหนูไปทิ้งทุกอย่างจบแล้วแม่
กูไม่จบ
อ่า
เออ
ทำไมต้องไม่จบแล้วมันก็จะเกิดการเถียงกันอะไรกันขึ้นอีก
มา กูก็เป็นคนเก็บ
อ่า
เออแล้วอีเที่ยวก่อนก็นอนอยู่บนหัวติหัวนอนเลย
อ่า
เหม็นหนูจะตายเลยเนี่ยไม่รู้ใครทำอะไรเน่า
อ่า
กูไปดมดมดมอยู่ที่หัวนอน
อ่า
นอนได้ทั้งคืน
แล้วแม่เก็บหนูตายไว้ทำไม
เก็บไว้ให้ยืนยันเป็นหลักฐาน
อ่า
ให้เขาดู
เพราะว่าถ้าไปพูด
พูดลอยๆเขาไม่มาเชื่อมึงหรอก
ก็ไม่ต้องพูดไง
พูดไง
ก็คือแบบเนี่ยตอนนี้ถ้าเราเอาหนูไปทิ้งทุกอย่างจบ
ไม่มีจบ
อ่า
กูไปกูไม่จบเพราะกูเก็บหนูมา
ไม่ได้ก็คือมันจะแม่ก็ไม่ต้องไปพูดถึงพ่อไงไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องหนูให้เรื่องหนูมันจบที่เราตรงเนี้ย
ไม่ได้เลย มึงอยากให้จบใช่ไหม
อ่า
มึงไปกดตังค์ให้กู
จ้างให้จบ
จ้างให้จบ
อ่า แม่บอกว่าไง
เออ
แม่บอกว่ามึงเข้าข้างพ่อมึงเหรอ
มึงเข้าข้างพ่อมึงจังเลยเหี้ย
ก็มันจะได้ไม่ต้องเถียงไม่ต้องทะเลาะกันไง
อืม
อ่า
ไม่ได้
เนี่ยถ้าเราเอาหนูไปทิ้ง
ทำไม
มันจะจบและเรื่องทุกอย่างจะจบที่เราสองคน
ไม่มาจบอ่ะกูจบไม่ลงอ่ะ
อ่า ทำไม
กูไม่
ก็เหม็นก็เอาไปทิ้งไง
เอาต้องให้เขาดูสิเดี๋ยวเขาจะคิดว่ากูโดนเฉยๆแล้วก็ไปโทษส้วมแตกอ่ะ
นี่ แล้วนี่เก็บหนูตายไว้กี่กี่เมื่อไหร่เนี่ย
เนี่ยวางไว้นะตัวเริ่ม
ไม่ยอมไปทิ้งเพราะว่า
ไม่ทิ้ง เอาไว้ให้พ่อมึงดู
หนูจะเอาไปทิ้ง
มึงไปทิ้งกูจะตีแม่ให้มือหักอ่ะ
มันจะได้จบไงแล้วเดี๋ยวพ่อมาพอพ่อมาใช่ป่ะ
ไม่จบ ใช่
พ่อมาแม่ก็จะไปว่าพ่อ
อ่ะก็จะบอกว่า
ว่าหนูตายที่ที่นอนแกและแกไม่รู้เรื่อง
ใช่แล้วก็หา ยังไม่รู้คิดว่าห้องน้ำแตก
แล้วแม่คิดว่าพ่อเขาจะเถียงไหม
เขาก็เถียงกูเป็นคอประเด็นเนี่ย
พอเขาเถียงปุ๊บ
กูจะไปยกหนูไหม
ให้มันจบตรงเราไม่ได้เหรอเนี่ยแหละเราสองคนเนี่ยเอาในไลฟ์สดเนี่ยเอาเอาหมูหนูไปทิ้งกัน
ไม่ไม่ ไม่ ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ความผิดก็ต้องรับผิด
มันหนูตายมันผิดตรงไหนแม่
มันผิดที่ว่านอนยังไงไม่ได้คิด
เนี่ยแล้วเขาก็ไม่รู้
เขาเหม็นกันทั้งบ้าน
ก็แล้วก็เนี่ยพอถ้าเราเอาหนูไปทิ้งนี่จบแล้วนะ
อ่ะ ไปโทษว่าห้องน้ำแตกขอเงินกูไปทำห้องน้ำ
อ่า
แล้วห้องน้ำไม่ได้แตกหนูตาย
ตายที่ไหน
ตายที่ที่นอนตัวเองอ่ะ
แล้วทำไมไม่ทิ้งหนู
อ้าวเขาทำไมไม่ทิ้งอะกูเก็บไว้เป็นหลักฐาน
แม่เนี่ยแบบไม่โอเคอ่ะ
เออกูก็ไม่โอเคกับมึงกับพ่อนิสัยมึงกับพ่อมึงไม่ต่างกันละไอ้เหี้ย
นิสัยดีเหมือนกัน
เหี้ยทั้งคู่เลย